มาเบิ่งว่าแม่สาว2โตงามงามหัวหลุนทั้ง2โตครับตัวใหญ่ลูกสาวของเค68ตัวน้อยลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์แมนครับ เอื้อยนะครับตัวใหญ่เป็นสัตว์มือนี่ครับน้องปีนแล้วปีนอีกครับยืนให้ปีนเลยพี่น้องคู่นี้นะครับเป็นงัวของบ่าวแมวนะครับบ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ แพ็คคู่ครับ2ตัวนี่ห้องไว้59ปล่อยตัวหน่อยเลยครับปีนโชว์เลย นะครับ59,000ครับส่งฟรี200โลครับพี่น้อง มีใบมีหลอดทั้ง2ตัวครับลูกอันนี้ลูกสาวของเค68ครับวัย2ปี2เดือน อันนี้ลูกสาวของเจ้าซูเปอร์แมนครับวัย1ปี1เดือน มีใบทั้งสองใบเกิดทั้งสองตัวครับเอื้อยเป็นสัตว์นะครับพี่น้องสามารถผสมได้ยังมาแรงเลย ยืนนิ่งไอ้ท้ายไอ้โคมแล้วนะครับให้ปีนแล้วนี่ ครับจมูกดำนะครับคีบหูดำลุ้นเห็ดเขาทั้งสองตัว นะครับสูง145ครับตัวใหญ่ วัย2ปี2เดือน นะครับน้องวัยปีเคิงไอ้ปี1เดือนนะครับอ้วนๆเลย คู่นี้ครับ59ปล่อยเพิ่นปีนเลยนะครับปีนให้เบิ่งเลย ยืนนิ่งให้ปีนเนี่ยเนาะบ่าวแมวเนาะ นี่ครับน้องเพิ่นอ่านขึ้น <laughs> อ้วนแห้งพี่น้องเลย นี่ครับ59ครับคู่นี้ยกได้แยกได้ นะครับพร้อมสมนะครับสมมาแรงนะครับเอื้อยเพิ่นเด้อ สมมาแรง ปีนเปิดปล่อยเพิ่นปีนรถเดี๋ยวเพิ่นก็ปีนให้โชว์ม่วนแล้วพี่น้องขึ้น <laughs> นั่นเห็นบ่ นี่ครับนี่คืองัวขึ้นงัวเป็นสัตว์พี่น้องเห็นบ่ งัวเป็นสัตว์แล้วก็ยืนนิ่งให้โคมดีพร้อม นะครับ <laughs> เบอร์โทรผมใส่ให้เด้อพี่น้องเด้อ59อันนี้สูง130บวกครับนี่น้องเพื่อนไว้ปีเคิงไอปี1เดือน นี่ก็สีเคิงอย่างเดียว นี่ครับลุ้น ลูกสาวซูเปอร์แมนตัวนี้ นะครับนี่ลูกสาวซูเปอร์แมน ตัวเป็นตัวยิ่งลูกเป็นตัวเถิกได้ นะครับ อยู่บ้านนาแต้นะครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แม่สาว2ตัวงามเขาคอกครับนี่2ตัวนี้ห้องไว้59ครับ เอื่อยงามน้องงามนี่ติดกันคือหยังนี่ น้องกับเอื่อยนะครับ นี่คู่นี่ นี่ครับขึ้นชัดเจน ใบหลอดครบครับพี่น้องหุ่นใบหลอดเพิ่นว่างมาอยู่โต๊ะกับพี่จานะครับ หนาซื้อแห้งแม่นี่ข้าตุยเห็ดข้ามันทองในห้วยราคาเนาะผมว่าตัวนั้นได้ฟรีนั่น
ได้ฟรีครับ
ได้ฟรีตัวน้องได้ฟรี นั่นเห็นบ่พี่น้องปีนบ่ นิ่งบ่นิ่งให้โคมพร้อม คือ <laughs> ขึ้นบ่100%
100% ครับ
100% พี่น้องบ่าวแมว เอา59ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองนิดหน่อยต่อได้หลายหรอพี่น้อง <laughs> ต่อได้หลายว่าจะไปส่งไห้ได้อล่ะรถขาวไปส่งไห้โอ้งามเด้อแม่นี่ลูก
ครับตัวนี้สมติดน้องมันได้ฟรีครับ
ครับเพิ่นว่าสมติดนี่น้องไอ้ฟรีเพิ่นว่า คือเจ้าของเก่าเขาเจ้าเจ็บขาแม่นบ่
แม่นครับมันเจ็บขา
เจ็บขานะครับเจ็บขา เขาเจ้าเลี้ยงบ่ไหว ซื้อมาตัวนี้ซื้อมาตัวน้อยๆเล่นบ่
แม่นมันซื้อมาแต่ซ้ำนี่แหละครับ
ซ้ำนี่นะซื้อมาซ้ำนี่ นะครับนี่ก็ขึ้นในครั้งแรกครับพี่น้อง งัว2ปีครึ่งครับงัวใหญ่ได้ขึ้นประมาณ2ปีนี่ละ2ปีนิดๆนะครับทั้งงัวกลางก็ขึ้นประมาณปี8เดือน งัวลาดเท่ากับประมาณปีกว่า เอานะครับทกถอนประกันให้ครับนี่ กันขึ้นบ่ขึ้นกับเบิ่งเอาโล <laughs> ซื้อไปเดี๋ยวสมเลย เดี๋ยวเบอร์โทรใส่ให้ครับ คู่นี้ 59,000 งัวสองตัวครับแพ็คคู่แม่สาว
อันนี้ไปสมพอได้กับโทรบอกครับผม
อยากสมพอใดโทรบอกบ่าวแมวได้นะครับ มื้อนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 11 สิงหานะครับ มื้อนี้วันที่ 11 สิงหานะครับ สิจ่าจะลงคลิปให้ แมลงสมทันอยู่ดอก พอดีพอดีแมลง
พอดีมื้อแลงครับ
สมหลอดให้มันกามันลงจังหน่อยนะครับ พี่น้อง ถ้าสมหลอดนะครับ ขึ้น อันสมโตก็ขึ้นเช้า สมแลง สมหลอดก็ข้ามมื้อมาเนี่ย โอ้ เครื่องเพิ่นบวมคัก ตัวนี้มันขึ้นอีหลีตัวนี้ นี่พี่น้องสังเกตงัวขึ้นนะครับ งัวเป็นสัตว์เพศที่บวมๆ ยืนนิ่งให้สม อันนี้ก็สมดีพะโล้ตัวนี้ก็ได้ แอวคาจักบาทคาแอว สมหลอดไปเด้อบ่าวแมวเด้อ
ครับ
อ่ะ เล็บข้อเท้าปกตินะครับ ถ้ายังบ่แลงถ้ามิดอยู่ไม่โทรมากะ เดี๋ยวบ่าวแมวสิจัดพ่อพันธุ์ มันเลือกบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ฟ้าวโทรมาบอกพ่อพันธุ์มันเด้อ เพิ่นสิสมไว้ให้ โอนเงินมัดจำมา เพิ่นสิสมไว้ให้ สมมาแลงพอดีครับพี่น้อง พอดีแฮงเลย เพราะว่ามันยืนนิ่งเลยเด้ ยืนนิ่งให้สมล่ะ โอ้ย น้องมันก็ได้ เอา 59,000 ต่อรองได้ปะ จูงไปขึ้นรถบัดนี้เรียบร้อยละนะครับ มักถืกใจก็โทรมาหาบ่าวแมวได้ อันนี้ครับใบเกิดเพิ่นครับพี่น้องนี่ครับ นี่เด้อนะครับ นี่เอื้อยเพิ่นลูกสาวเคฟ 68 นะครับ น้องเป็นลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมนครับ นี่นะครับ น้องเกิดเดือนกรกฎานะครับ เอื้อยเกิดเดือนพฤษภา 65 นะครับ นี่ใบมีหลอดนะครับ กำลังเอาขึ้นรถอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ มักถืกใจก็โทรมาหาบ่าวแมวได้ครับ พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่ง อ่ะ ประกันตำหนิให้ ทกถอนประกันให้ 15 มื้อครับ ปูนส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ ไปแล้วบ่าวแมวกับแฟนเพิ่น